สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยวสวนน้ำ จูอยากไปมาก บิง บิงมานี่กัน บิงกันมาลูก บิงใส่สายจูง บิงบอกไม่ ยังไม่ไป ยังไม่ไปค่ะแม่ แต่ไม่รู้ใครจะ enjoy บ้าง คนที่ enjoy น่าจะมีแค่ส้มเช้งที่ตอนนี้หนีไปซ่อนแล้ว เพราะส้มเช้งไม่ชอบใส่สายจูง เช้งมานี่ เร็วๆๆไปเที่ยวสวนน้ำกันเช้ง เดินหลบไปนู่นละ แล้ววันนี้ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้เยอะแค่ไหน แล้วก็โชว์ได้เยอะแค่ไหน ไงก็ไว้ไปชมกันนะคะผม ส้มเช้ง เช้งลูก คุยกับแม่หน่อย ไม่คุย พี่หมี พี่หมีดีสุดแล้ว พี่หมีเล่นกล้องสุดแล้ว ส่วนบิงซูอยู่ตรง บิงซูก็วิ่งตามคนอื่นในบ้านก็เลยถ่ายไม่ได้ อันนี้ก็พาเด็กๆมาทำธุระก่อนแล้วเดี๋ยวไปสวนน้ำต่อ ก็ตอนนี้นะคะ แบบว่าถึงสระน้ำแล้วค่ะ แล้วแบบเด็กๆดูบทช่วยนะ สระน้ำก็จะมีพี่เลี้ยงมาคอยช่วยดูแลด้วย จะแบบคอยดูแลไม่ให้น้องจมใส่เสื้อชูชีพพามาไหว้หรือทรมานไม่รู้ <laughs> อ๋อ เด็กๆ สู้เขาลูก อ๋อ พี่หมีหมีท่าเดียว เออ <laughs> แล้วนี่บรรยากาศสวนน้ำนะคะ ก็จะมีแบบเห็ด มีน้ำ มีอะไรอะไรอย่างงี้ แต่เมื่อกี้เขาว่ายกันสระใหญ่อยู่ เดี๋ยวคงถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไปเล่นกับเด็กๆก่อน เนี่ย ถ้าเกิดมาก็จะมีพี่ดูแลให้ไง ก็เป็นเขาบอกพี่เลี้ยงหนึ่งคนต่อหนึ่งตัวเลย ก็แบบฉ่ำๆ บิง บิงซู พี่กลัวเรา enjoy อยู่คนเดียวตอนนี้ หมีเริ่มแบบ หมีแบบ เออ หนูไม่อยากลงน้ำ หมี ยังไงลูก enjoy เกิน พี่หมีแบบหนูไม่ enjoy ว่าไง บิงซูแบบงง เอาไง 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 <laughs> เอาไงดี เอาไงดีชิค เอาไง พี่ก็ชวนเล่นแบบ เอะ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  enjoy เล่นเองได้ ทำไมน้ำกระเด็นนะ ทำไมน้ำกระเด็นนะ อุ้ย อุ้ย เหยียบน้ำสนุกจุงไป เป็นคนที่ enjoy ชีวิตด้วยตัวเองได้ด้วยนะ <laughs> น้องเจง น้องจริง ไม่สนแม่ละ ก็เด็กๆว่ายน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ อันนี้รอเด็กๆไปอาบน้ำกันอยู่ นี่ก็บรรยากาศของที่นี่ จริงๆมันมีบ่อบอลด้วยนะ แต่ว่าบ่อบอลสุนัขมันต้องใส่โอบิเข้าไป ซึ่งเด็กไทยนั้นเด็กดีกันเกินไปนะ คือแบบว่ากัดพวกโอบิกัดพวกแพมเพิร์สกันแบบขาดกระจุยเลยคงไม่ได้ไปเล่นบ่อบอลกัน ก็อาจจะลองแวะเข้าไปในไม่แน่ใจว่าร้านเปิดหรือยังนะ พวกร้านขายของสุนัขอะไรงี้ แล้วก็อาจจะแวะเข้าไปดูคาเฟ่สักหน่อย คาเฟ่ของเขาก็ดูน่าจะมีเมนูน่ากินอยู่สำหรับแบบแม่ๆ แล้วก็ที่นี่ก็เหมือนเขาจะบอกว่ามีบริการฝากพาเดินเล่นเห็นไหมมันจะมีลู่วิ่งลู่วิ่งนี่ไม่ใช่สำหรับคนนะคะสำหรับคนกับหมานะเท่าที่เข้าใจจะมีอะไรต่อเดี๋ยวก็ไว้ว่ากันละกันเนาะมันถ่าย vlog ครั้งแรกของไฮไฮก็น่าจะไม่ ไม่ได้แบบว่าเลิศหรูขนาดนั้นนะก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะเดี๋ยวเด็กๆอาบน้ำเสร็จแล้ว เขาอาบน้ำให้นะคะนี่พามาปล่อยเดินเล่นอยู่ เชงมีความสุขไหมลูกวันนี้ นี่นี่นี่เดี๋ยวจะให้ดูสภาพแดดนะ ร้อนจัง ร้อนมากมันโดนปิ้งย่าง ที่นี่เขาแบบว่าปลูกต้นไม้แบบ ร่มเย็นมากนะในสวนสุนัขก็เลยแบบมีมุมให้เด็กๆมาเดินเล่นกันโดยแบบไม่ต้องใส่สายจูง เพราะว่า วันนี้เราเลือกวันที่คนจะไม่เยอะมากมาผลสรุปวันนี้นะคะ คนที่ happy ที่สุดนะคะ ต้องเป็นส้มเช้งแน่นอนนะ ดูสิ เหมือน low energy ไปแล้วแบบสมองดอง ส่วนพี่หมีก็กรี๊ดกรี๊ดมาก บิง บิงมาหาแม่หน่อยลูก บิงไม่มาหาเชงก็ได้ แอบ stealth อยู่ตรงนู้น แต่ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวอาจจะแวะไปกินร้านคาเฟ่เขานิดหน่อย นี่ก็อยู่ในคาเฟ่นะคะ คาเฟ่มี มีไอติมให้หมาด้วย ส้มเช้งกำลังสู้ๆๆอยู่เป็นรสคาโบนาร่าเจเลโต้เป็นแบบว่าเป็นไข่ชีสต่างๆ ฟังดูดีมากเลยนะอันนั้นเป็นรสฟักทองกันหลายๆอย่างแล้วอันนั้นรสน้องรสมิ้นท์บิงซูตอนนี้กำลังแบบว่าจ้องชะมอยที่อยู่ด้านนอกอยู่ ก็ที่นี่มีมีถ้วยน้ำให้แล้วก็เป็นน้ำกับน้ำแข็งให้ให้แบบว่าเอามาให้เด็กๆกินได้เลย ส่วนนี้ของไฮไฮฮะ น้ำชาเย็นใช้ได้อยู่นะบิงซูนะคะ อยากจะไปตบกับเพื่อนนอก หนาอยากไปตบกับเพื่อนด้านนอก ก็ขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนให้นะคะสำหรับทำให้หลอดนี้แตกขึ้นมา หลอด vlog พาเด็กๆมาเที่ยวนะส้มเช้งขอบคุณทุกคนหน่อยลูก คนที่มีความสุขที่สุดในนี้คือลูก อันนี้เด็กกินแซ่บเกินดูสิ อันนี้คือฝีมือส้มเช้งกินหมดเลยค่ะยกเว้นรสฟักทอง น่าสงสาร เช้งไม่กินฟักทองหน่อยเหรอลูก เย้ทุกคนก็พาเด็กๆไปเที่ยวสวนน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆบิงกับหมีอยากจะกลับบ้านและเหนื่อยไม่ไหวแต่ส้มเช้งนั้นไม่อยากกลับบ้านตอนแรกไม่ยอมขึ้นรถเลย ต้องแบบแบกขึ้นมาโยนใส่รถก็หวังว่าทุกคนจะ happy กับคลิปนี้กันนะคะ ส่วนไฮไฮเดี๋ยวไฮไฮขับรถกลับบ้านก่อนแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งแล้วก็ไม่รู้จะมีอะไรแบบนี้อีกไหมนะยังไงก็ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับคลิปนี้แล้วไว้เจอกันในไลฟ์ครับผมบ๊ายบาย